สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เช่นเคยค่ะ เจอกันกันอีกแล้วนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางฮานอยของวันพุธที่ สิบ มีนาคมนะคะ ก่อนอื่นมาดูของวันอังคารนะ ของวันอังคารที่ เก้า มีนาว่าผลออกอะไรนะคะ ผลฮานอยพิเศษออก หกห้าหนึ่ง หกห้าหนึ่งห้าสอง หกห้าหนึ่งห้าสอง พี่น้องไม่มีห้านะคะ ไม่มีห้า มีแต่สองกับหนึ่งเนาะ แต่ว่าเข้าวิ่งนะคะ ถ้าใครวิ่งนะคะ วิ่งหกเนาะ เข้าวิ่งหกนะ หกหนึ่ง หกห้าหนึ่งนะคะ อ่า สำหรับนอยปกติ นอยปกติออก เจ็ดสามหกหกสอง เจ็ดสามหกหกสอง นี่นะคะ หกสอง ตรงๆนะคะ แล้วก็หกสาม นะ แล้วก็วิ่งหกเด้งบนล่างนะคะ แล้วก็สองตัวบนล่าง และก็สามตัวโต๊ด นะ นี่ค่ะ พี่น้องให้เจ็ดหกสามแต่ออกเจ็ดสามหกนะ สำหรับ นอยอ่ะ ปกติ เอาอันนี้ปังเลยนะคะ ได้ทั้งวิ่งนะคะ ได้ทั้งวิ่ง ได้ทั้งเด้งบนล่างเลยสองตัวเจาะนะคะ แล้วก็ได้ทั้งสามตัวโต๊ดด้วยนะ สำหรับนอยปกตินะคะ ทีนี้ก็นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ออก สองเก้าสองหกสาม อ่า หกสาม อีกนะคะ หกสาม แล้วก็ เก้าสอง เจาะ เก้าสอง นะคะ แล้วก็วิ่ง เก้า ได้ด้วยนะคะ ถ้าวิ่ง เก้า วิ่ง หก ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เก้าสอง หกสาม แล้วก็เจาะด้วยเนาะ สองตัวตรง บนล่างนะคะ อันนี้ นี่ อันนี้ก็ปังเลยนะคะ อ่า สามตัวพี่น้องจับให้ เก้าเก้าหก นะ ไม่ได้จับ อ่า อันนี้สาม อ่า ผิด สามตัวไม่เข้านะคะ สามตัวสำหรับนอย วี ไอ พี อ่า สำหรับนอยวันอังคารก็เป๊ะปังเลยนะคะ สองนอยเลยนะคะ ปกติส่วนวิ่งนี่เข้าเด้งบนล่างเลยทั้ง สองนอยเนาะ แล้วก็เข้า วิ่งพิเศษวิ่งหกนะคะ อ่า ใครที่ตามใครที่ได้ก็ ดีใจด้วยนะคะ เฮงๆปังๆกันเลยสำหรับวันอังคาร ทีนี้เราก็มาเฮงกันต่อของวันพุธที่สิบ นะ พุธที่สิบ อ่า พุธที่สิบนะคะ เดี๋ยวจัดให้ตรงแป๊บหนึ่ง พี่น้องจัดให้นะคะเด่นที่ สี่แล้วก็สาม สี่แล้วก็สามนะใครจะวิ่งจะรูดก็สี่กับสาม นะคะตัวเด่นนะส่วนจับคู่ ก็จะมี สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ แปด สาม หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด หก หนึ่ง หก แปด แปด หนึ่งแล้วก็เจ็ด เจ็ดนะคะติดเบิ้ลให้ด้วยนะเจ็ด เจ็ด ไม่แน่นะอาจกลับมาอีกนะคะเบิ้ลเจ็ด เจ็ดนะ อ่า ทีนี้สามตัวก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด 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 หก สาม สี่ สาม หนึ่งนะคะสำหรับสามตัวนะ อ่าหรือจะหมุนเองก็ได้นะคะลองหมุนสามตัวในนี้เองก็ได้นะถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้อาจจะเป็น อ่าแปด สาม เจ็ดนะคะ แปด สี่ แปดเนาะ หก อ่า หก แปด หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ดอะไรเงี้ยค่ะลองจับหมุนเองก็ได้นะคะถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้นะสำหรับตัวเด่นนะ สำหรับตัวเด่นก็จะมี สี่ สาม นะคะ สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด จริงๆ จัดหมดเลยนะคะสี่เน้นสี่นะคะแล้วก็ อ่า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปดนะ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง นะ แล้วก็เจ็ด เจ็ด นี่ มันก็เกือบทุกตัวแล้วเนาะ อีกแค่สองตัวเอง <laughs> จัดหมดเลยนะคะสิบสองตัวสิบสองคู่นะก็เท่ากับไปกลับก็ยี่สิบสี่อันนี้ไม่ต้องกลับนะก็เท่ากับยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามคู่นะ อ่าส่วน หรือไม่ถ้าชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะแต่พี่น้องว่าน่าจะมาเป๊ะปังเลยบนล่างนะคะขอให้มาบนล่างเหมือนวันอังคารที่ผ่านมาด้วยเนาะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปพี่น้องพาเฮงนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนนะคะ แนวทางทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะถ้ามีหลุดบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ สามารถตำหนิติชมได้นะคะ สำหรับวันนี้พี่น้องก็ฝากไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงและเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ